ให้นักศึกษาบอกว่า จำเขตสะท้อนของอวัยวะด้วยก็คือให้พูดว่า อกสวยหนึ่งอกสวยสองอกสวยสามอกสวยสี่อกสวยห้าคือมือด้านล่างนี้ต้องดันด้วย เสร็จเรียบร้อยวิธีการต่อก็คือขูดขูดจากโป้งหาก้อยเป็นหนึ่งบริเวณตรงนี้จะมาเป็นกระบังลมแล้ว ถ้าเราขูดทุกอย่าง นวดเท้าจะโดนเขตสะท้อนของอวัยวะหลายอย่างมาก ขูดลงจนถึงห้า พอขูดตรงนี้เสร็จเรียบร้อยเราก็จะมาเป็น ใช้มะหีบขูดสันหน้าแข้งมือด้านนี้จะไม่กำค่ะ จะมีเฉพาะขูดด้านนอก แล้วก็จะมาเป็นแนวตาตุ่ม ไปนิ้วกลางแนวตาตุ่ม ไป นิ้วนาง ท้องน้อยไปนิ้วก้อยมันก็จะมาสุดตรงบริเวณนิ้วก้อยแล้วก็จะมาต่อด้วยท่าซักผ้า ต่อด้วยท่าซักผ้า พอซักผ้าเราก็จะมาตากผ้านอกพอตากผ้านอกปลายเท้าเราจะทับลงไปเยอะๆแล้วก็มากำแนวของเส้น ตาตุ่มด้านนอกตากผ้านอก แล้วก็กดแวะ รีดนี่ค่ะเราจะทำแบบนี้ห้าครั้งพอครบห้าครั้งเราก็จะหมุนรอบตาตุ่ม เอานิ้วโป้งแอนส่วนใหญ่นักศึกษาจะงอมือ ความถูกต้องจะไม่ใช่มันจะต้องแอนนิ้วถึงจะถูกต้องแล้วนิ้วจะแนบนิ้วจะราบๆนักศึกษาส่วนใหญ่มือจะไม่ค่อยชิด ถ้าถูกต้องวิธีถูกต้องจริงๆนิ้วจะต้องชิดกด นี่ค่ะพอด้านนอกเสร็จเราก็จะมาเป็นด้านใน บริเวณตรงนี้เราจะไม่ดึงแถว แนวของตะตุ่มด้านนอกเด็ดด้านในเด็ดขาดมันเจ็บเราจะต้องลงให้ถึงบริเวณ เส้นร้อยหวายหรือเขตสะท้อนของลำไส้ใหญ่ส่วนโป่งแล้วก็แวะอ้อมออกมา วิธีการจำให้นักศึกษาจำก็คือเป็นตากผ้าในแวะรีดแล้วก็มาหมุนตุ่มเหมือนกันขั้นตอนต่อมาก็จะมาเป็นซิกแซกข้อเท้าซิกแซกข้อเท้า เคล็ดลับของซิกแซกข้อเท้าโดยจะเอานิ้วก้อยเกี่ยวตรงอัณฑะและรังไข่ไว้แล้วก็จะเอาหัวแม่มือซิกแซกบริเวณตรงนี้ส่วนใหญ่บริเวณตรงนี้นักศึกษาจะไม่เข้าใจอีกอย่างหนึ่งก็คือจะกดแรงๆค่ะจะกดแรงนี่จะเจ็บมากตรงนี้จะไม่กดแรงตรงนี้จะซิกแซกแค่เบาๆ